ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 20 สิงหาคม 2566 นะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ พ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ครับเอา ครับของพ่อแหล่คนนอนนานะครับ เอาก่อนสิไปเบิ่งเฮากลับมาเบิ่ง วันศุกร์ที่ 18เนาะครับเนาะ วันศุกร์ที่ 18 ที่ผ่านมาสิงหาคม 66 นะครับ ลาวพัฒนาออก 1 4 9 3 4 4 ครับส่วนเลขล่างก็ออก 93 นะครับ ครับก็มี FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มเนาะครับเนาะว่า เพิ่นเอา14เป็นเลขล่างว่าซั่น พ่อแต้มก็บ่รู้ว่าอยู่ทางใดเนาะครับเนาะ อันนี้พ่อแต้มก็รู้แต่ว่าที่พ่อแต้มเคยเฮ็ดมาก็เพิ่นเอา93แม่นบ่ครับ มาเป็นเลขล่าง แต่ว่าก็สิมีบางพื้นที่เนาะครับเนาะบางจังหวัดก็สิอาจเอา14นะครับ อันนี้ก็พ่อแต้มก็เฮ็ดตามที่เคยเฮ็ดมาเนาะครับเนาะส่วนตัวใดที่เป็นตัวล่างตัวบนนั่นก็เบิ่งเอา FC ก็สิ นั่นก็พ่อแต้มอยู่ดอกเพราะว่าพ่อแต้มนี่ก็ เป็นนักคิดนักคำนวณก็จริงอยู่แต่ว่าบ่เคย ซื้อนะครับ บ่เคยฮู้ว่ามันอันใดเป็นล่างเป็นบนฮู้แต่ว่าตัวนี้ล่ะ หลักร้อยกับหลักพันล่ะเป็นเลขล่างเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มี FC คอมเมนต์มาว่า14ก็เป็นเลขล่างเด้อบางพื้นที่บางจังหวัด นะครับเนาะ ครับเอาจังใดก็คือเก่าล่ะเนาะครับ FC เนาะ ครับ ของพ่อแลนอนนานะครับนี่ครับวันศุกร์ที่18สิงหาคม66ลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนานะครับ บนล่างวิ่งลูด8กับ9เน้นที่8เน้นที่8 8โบมาเนาะครับ FC พ่อแหล่พ่อเน้นให้81 89มาออก93ครับออกล่างตรงๆเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะของพ่อแหล่นอนนานะครับ งวดวันจันทร์นะครับที่เนาะวันจันทร์ที่21นะครับ ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ พ่อแหล่นอนนานะครับ ครับพ่อแหล่นอนนาวิ่งลูด ครับ7กับ8นะครับ ครับพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่7นะครับ เน้นที่7โอ้สีนี่ก็เข้ากัน ชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับพ่อแหล่มันจับคู่ให้ก็มี76นะครับ 77 78ชัดเจนบ่ครับ FC ครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ8 86 87 88นะครับ 78 87จะกลับกันเนาะครับ FC เนาะ ครับส่วนตัวเน้นนะครับเนาะพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ที่ 76 78นะครับ เน้นสองหางนี้นะครับ ครับชัดเจนเนาะครับเนาะ ครับเอาวันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม 66นะครับเนาะลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งลูด 7 กับ 8 เน้นที่ 7 นะครับ ครับส่วนจับคู่ 78 76 77 78 86 87 88 นะครับ เน้นที่ 76 กับ 78 นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มงวดที่ผ่านมา ก็บ่ได้เข้าตัวเน้นนะครับ เพราะว่าพ่อแหล่เพิ่นเน้นให้ นะครับ เน้นให้ที่8แต่ว่ามาออก9เห็นบ่ครับ อันนี้ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ บางที่ตัวเน้นก็บ่เข้าเนาะครับเนาะมาเข้าตัวบ่เน้น ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อยากบอกว่าเฮามักตัวใดเฮาก็เอา นะครับ มันก็ หลัก8ก็มี86 87 88นะครับเนาะ ครับ78 87กลับกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีกเด้อพ่อแหล่เอ้ย <laughs> ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม